AppSheet ก็จะเป็นแอปนะครับสำหรับการสร้างนะเครื่องมือแอปพลิเคชันนะครับโดยที่ไม่ต้องเขียนโค้ด เรื่องการสร้างแอปเนี่ยเวลาที่เราพูดถึงแอปเนี่ยมันจะเป็นแบบแอปเกมแอปโซเชียลมีเดียอะไรพวกเนี้ยใช่ป่ะแต่ว่าจริงๆแล้วอะแอปอะ มันเป็น layer ของยุค IT ยุค IT ก็คืออะไร มาจากคำว่าอะไร Information Technology ใช่ไหมก็คือเทคโนโลยีในการ จัดการสารสนเทศ สารสนเทศก็คือข้อมูลนั่นแหละ use case ที่ AppSheet พูดถึงนะครับ No Code พูดถึง หรือแม้กระทั่งพวก Power App พูดถึงเนี่ย มันคือสื่อกลางครับ ที่ทำให้เราสามารถเข้าไปถึง Data ได้ง่ายขึ้น แล้วก็จัดการได้ง่ายขึ้น อย่างเช่นอะไร อย่างเช่นแบบตอนแรกอ่ะผมอาจจะมี Data อยู่ใน Google Sheet ใช่ปะที่ผมเองอ่ะผมรู้ ผมใช้ Google Sheet เป็น แล้วก็บันทึกเป็น แล้วก็savvy นิดนึงเนี่ยพอใช้ได้ใช่ปะก็อาจจะไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่าถ้าสมมุติว่าผมมีintern เข้ามาใหม่เนี่ย นะครับ เขาอาจจะหนึ่งเลยคือเขาอาจจะไม่ได้savvy เรื่อง Data มาก Google Sheet ก็อาจจะไม่ได้ใช้เยอะนะหนึ่ง สองคือเขาอาจจะไม่ควรเห็นข้อมูลอะไรบางอย่างถูกไหม อย่างเช่นพวกยอดขายหรือว่าภาษีหรืออะไรเงี้ยเขาอาจจะต้องก็สมมุติว่าเขาเป็น intern ในด้าน Data เรื่องของแบบ Marketing อะไรเงี้ยเขาก็อาจจะต้องเห็นแค่ Marketing ถูกป่ะ แอปเนี่ย จะเป็น layer ที่ครอบเรื่องของข้อมูลครับ แทนที่เราจะให้เขาเห็นเรื่อง Data ทั้งหมดที่เป็น Google Spreadsheet เลยเนี่ย เราก็เอาแอปไปครอบครับ ให้เขาเนี่ยเข้าได้ตามสิทธิ์ที่เขามีตามบัญชีที่เขามีอยู่ในบริษัทนะสิทธิ์ในการเข้าถึงนะครับ มันก็จะต่างกันถูกไหมแต่ละคนแต่ละแผนกที่ได้รับเนี่ย แอปเนี่ยมันก็ช่วยให้เราสามารถจัดการข้อมูลหรือว่า information technology นั่นเองครับจัดการข้อมูลว่าเฮ้ยคนนี้ต้องเห็นข้อมูลนี้ คนนั้นต้องเห็นข้อมูลนั้น ใช่ไหม พอเป็นแอปปุ๊บ เวลาที่จะแก้ข้อมูลปุ๊บ เราไม่ต้องเปิดชีตแล้ว นะข้อผิดพลาดก็จะน้อยลงถูกปะเราก็ติ๊กเอาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมหรือว่า dropdown เอานะผ่านแอปนะแล้วก็สิ่งที่เรียกว่า no code นะ no code ก็คือ เวลาที่เราทำเนี่ย เราไม่ต้องเขียนโค้ดนะครับ ซึ่ง Ultimate Python เนี่ยเป็นช่องที่ เกี่ยวกับ Python ใช่ปะแต่ว่าจริงๆแล้วอะ เราอะเริ่มจากการที่เราไม่ได้เป็นโปรแกรมเมอร์เหมือนกันนะครับ แล้วก็เราเห็นว่าจริงๆ คนทั่วไปอะควรจะสร้างเครื่องมืออะไรใช้งานเองได้นะแล้วก็ Python เนี่ยก็จะเป็นภาษาหนึ่งเท่านั้นเองที่ช่วยเราสร้างตรงนี้ได้ คราวนี้พอเริ่มมี no code นะครับ no code เนี่ยถูกเริ่มพูดถึงมากนะครับ แล้วก็มีโปรแกรมฟรีเข้ามาเยอะแยะเนี่ย เราก็จะมาตรงนี้เพิ่มแล้วนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยสามารถสร้างเครื่องมืออะไรทำเองได้ นะซึ่ง no code ที่เราสนใจอยู่เนี่ยมี AppSheet หนึ่งแล้วนะวันนี้เรามาเรียนกัน นะมี Power Automate นะพวก Power Platform นะครับ เดี๋ยวตามมานะซึ่ง no code ก็จะช่วยให้เราสร้างเครื่องมืออะไรพวกเนี้ยได้โดยที่ไม่ต้องเขียนโค้ด เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันว่า มันจะว้าวแค่ไหนนะครับทำไม AppSheet นะตอบง่ายๆเลยคือ เจ้าของ AppSheet คือ Google ครับ นะ ดังนั้นเนี่ยอะไรที่มันต่อ Google อยู่นะครับ ก็บริษัทเนาะอย่างถ้าใครทำงานบริษัทอยู่ก็จะมี 2 ค่ายถูกไหม จะมีค่าย Microsoft กับค่าย Google ใช่ไหมอันเนี้ยก็ลองถามที่ IT บริษัทก็ได้ลองถามที่บริษัทก็ได้ว่าของเราเป็นค่ายไหน นะครับ ถ้าค่าย Google เนี่ยจะเชื่อมกับ AppSheet ได้ง่ายกว่า นะเรื่องฐานข้อมูลเรื่องอะไรพวกเนี้ยนะ มันก็จะมีตัวเชื่อมให้นะ แต่ว่าอาจจะต้องไปขอสิทธิ์ทาง IT นิดนึงนะ ไม่แน่ใจว่า แต่บริษัทมี policy ยังไงนะครับ ถ้าบริษัทเล็กหน่อยอาจจะง่ายหน่อย นะ แล้วก็ ถ้าเป็นฝั่ง Microsoft เนี่ย จะเป็น Power Platform นะ Power Platform ก็มี Power App นะใช้ทำ AppSheet คล้ายๆกันนะ มี Power Automate ใช้ทำ RPA นะครับใช้สร้างบอท แล้วก็มี Power BI นะครับ Power BI ก็คือไปวิเคราะห์ข้อมูลเนาะของฝั่ง Google ก็จะเป็นอะไร Data Studio ใช่ไหม
Any scenario where data can be collected and shared with other stakeholders more efficiently
HR ใช้นะครับจัดการ workflow นะครับ Data นะครับ ส่ง ถึง stakeholder ต่างๆนะครับ
represents an opportunity to digitize or automate with users
หรือว่า คนที่มีสิทธิ์เนาะ นะ นี่ no code
who are the most familiar with data inefficiencies.
นะครับ ก็จะช่วยให้ user พวกเนี้ยนะครับ สร้าง
AppSheet gives those users the ability to build apps with means that functional solutions can be deployed at a fraction of the cost and oftentimes in a matter of hours instead of weeks or months.
ไอโปรแกรมพวกเนี้ยขึ้นมาได้นะ กลับมานี้นิดหนึ่ง ภาพนี้น่าสนใจมากนะ คือ ถ้าเป็นกระบวนการทั่วไปเนี่ย ในบริษัทหนึ่งจะสร้างแอปขึ้นมาอันหนึ่งหรือว่าสร้างกระบวนการจัดการข้อมูลขึ้นมาสักกระบวนการหนึ่งเนี่ยนะครับ ผ่านเครื่องมือที่สร้างขึ้นมาใหม่เนี่ยนะ สังเกตว่า เส้นทางปกติเนี่ยก็จะไปที่มีไอเดียใช่ปะ มีการเก็บ TOR ใช่ปะเก็บสเปคนะครับ เก็บ requirement มานะไปคุยกับ Dev Team นะครับ Dev Team ก็จะไปสร้างขึ้นมานะครับ ไปเขียนโค้ดแล้วก็ออกมาเป็น solution ใช่ปะซึ่งปัญหาพวกเนี้ย มีเยอะมากนะ เหมือนละครไทยเลย ก็คือแบบ Dev Team อยากทำแบบ Dev Team อยากทำให้มัน efficient ในเชิง วิศวกรรมใช่ไหม แต่ว่า <laughs> user ใช้ไม่ได้ เพราะว่าอ้าวฟีเจอร์ที่ควรมีไม่มีนะครับ ติดปัญหาทางเทคนิคอะไรประมาณนี้นะ ก็เวลาที่ไอ้ no code เนี่ยเข้ามาเนี่ย โดยเฉพาะกับ เรื่องของ no code ที่ใช้สร้างแอป อย่างพวก AppSheet นะ หรือว่า Power App เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เฮ้ย แทนที่เราต้องไปผ่าน process แบบยากๆ เรามีไอเดียปุ๊บอะเราสามารถจับวางจับวางจับวางออกมาเป็นแอป ออกมาเป็น solution ให้กับแผนกเราได้เลย นะ ในคลิปบอกว่า เฮ้ย บางทีเนี่ย หลักชั่วโมงนะครับ ที่ จากตอนแรกต้องเก็บสเปค 2 สัปดาห์นะครับ คุยกับ dev team เดือนหนึ่งนะ ออกมา test production อีก 2 เดือนนะ อันเนี้ยบางทีเราทำแค่แบบ เฮ้ย นับชั่วโมงเลยนะ ได้เป็น solution เลย อาจจะแชร์ให้ฟังแล้วกันนะ อันนี้จริงๆผมก็มีเตรียมคอร์สไว้ด้วยนะ เป็นคอร์สเรื่องเกี่ยวกับ Digital Transformation นะ หนึ่งในสิ่งที่ทำให้พวก No Code เนี่ยถูกพูดถึงเยอะเนี่ยคือ ช่วงเนี้ยบริษัทเขาฮอตเรื่อง Digital Transformation ใช่ปะ Digital Transformation คืออะไร คือจากตอนแรกอะ่ะบริษัทเราอาจจะเริ่มต้นมา 30 ปี 20 ปีใช่ปะในยุคแรกมันก็จะเป็นอะไรฮะ กระดาษบ้างใช่ปะทำมาบนกระดาษบ้างนะ เปลี่ยนมาเป็นคอมพิวเตอร์บ้าง แต่ว่ามันก็จะยังเป็นคอมพิวเตอร์ที่ต้องมีคนคีย์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมนะ แต่ด้วยความที่เทคโนโลยีมันเปลี่ยนเร็วนะ แล้วช่วงนี้เนี่ยมีเรื่องของ mass layoff ใช่ไหมนะไอ้พวกนี้มันเกี่ยวกันหมดนะครับ การที่บริษัทคาดหวัง productivity มากขึ้นถูกไหมแล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจที่มีเรื่องของดอกเบี้ยอะไรพวกนี้แล้วมันก็มาบีบคนครับคนก็เลยต้องมาแบบว่าดิ้นรนนิดนึงนะหนึ่งเลยคือเราต้องสร้างการเปลี่ยนแปลงได้นะสองคือเราก็ต้องมี solution ในพวกนี้มาช่วยบริษัทอีกทีหนึ่งความเจ๋งอีกอย่างหนึ่งนะของ no code คืออะไรรู้วะคือนอกจากที่มันจะมีแพลตฟอร์มให้เราลากวางแล้วเกิดเป็นแอปได้อะมันยังมีพวกแบบเขาเรียกว่าอะไร extension เหรอนะพวก add in อะไรพวกเนี้ยที่เป็นแบบว่าแอปสำเร็จรูปนะครับ อย่างเช่นพวกแบบ เฮ้ย ถ้าคุณมี address เนี่ย หรือคุณมีที่อยู่เนี่ย ผมมี map ที่จะเอาที่อยู่ของคุณอะไป visualize ขึ้นมา ให้ขึ้น map ได้เลย โดยที่คุณไม่ต้องไปสร้าง map เอง เพราะว่าผมเป็น Google นึกออกไหมนะ ถ้าสมมุติว่า เฮ้ย คุณจะต้องแบบว่ามีฟอร์ม มี PDF มาเนี่ย แล้วคุณต้องการสแกนข้อมูล เก็บเป็นตารางเนี่ยเก็บเป็นข้อมูลที่เป็นดิจิตอลเนี่ย คุณไม่ต้องเอาคนกรอก คุณเอาโทรศัพท์คุณอะสแกนนะครับ ด้วยแอปของ Google เลยนะครับ เพื่อทำอย่างเช่นแบบ image capture ใช่ไหม text classification อะไรพวกเนี้ยนะ ผมไม่แน่ใจว่าแอป AppSheet มีหรือเปล่านะ แต่ว่า Power App มีนะ ขายไว้ก่อนนะ Power App กำลังจะมานะ <laughs> คอร์ส Power App กำลังจะมานะครับ ก็คือประมาณนี้ก็คือด้วยความที่บริษัทมันใหญ่ใช่ป่ะ มันก็จะมีแบบอะไรที่แบบเจ๋งๆ ว้าวๆ ที่เขาทำมาแล้วอะเอามาเชื่อมให้เลยนะครับ Signature Capture อะไรเงี้ยนะ เซ็นบนปากกาใช่ไหมแล้วเก็บขึ้นมาเป็นข้อมูลดิจิทัลได้อะไรเงี้ยนะ อ่านบาร์โค้ดอะไรพวกเนี้ยก็ไม่ต้องไปเขียนโค้ดเองนะครับเขาก็มีโมดูลพวกนี้มาใส่ให้ ใช้ฟรี AppSheet ใช้ฟรีนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวจะมาเรียนใน Coursera นะ อันนี้เฉลยไปก่อน แล้วก็เป็นตัวที่ทุกคนสามารถไปกดเอาคอร์สฟรีได้ด้วยนะ เดี๋ยวบอกว่าทำยังไง
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay